วันที่สิบแปด
วันที่สิบแปดวันอาทิตย์ครับ
อาทิตย์นี้อะอาทิตย์นี้อะสิบแปด
วันที่สิบหก
อาทิตย์นี้อะแบงค์
ครับอาทิตย์นี้
เยอะ
เยอะครับ
เยอะมาก
ถามหลวงพ่อมา
อาจอาจจะปิดถนนก็ได้
โอ้โหปิดถนนเลยนะ
ครับพ่อตัวแทนพระราชทานจะมาครับ
อ๋อเป็นตัวแทนท่านมานะ
อืมเที่ยงน่าจะเที่ยง
อืม
ไม่รู้
ขอบคุณครับ ขอบคุณครับผม
ช่วยจัด
ตะขาบ ขึ้นได้ปะเขามีงานวันอาทิตย์ไหม อุ้ย ชีราชเหรอ ขึ้น
เราเขาว่าเขามาต้อนรับเลยเขามาต้อนรับเรา
ใช่เปล่า ต้องถอดไหนอันนี้เหรอ
ไม่ได้สนุกเขาบอกว่ามาทำอะไร
ไม่ถามหน่อยดิว่าเราจะทำบุญตรงไหนได้มั้ง ถึงแล้วครับม่อนแจ่ม อืม นี่เมฆมันเคลื่อนอยู่ใช่ป่ะบอม
จริงๆไม่อยู่กับที่แต่เราไอ้ไอ้ภูเขามันเคลื่อน
เราเคลื่อนทุย อ่าแบงค์ไปด้วย สุภาพบุรุษมาก เอากลับไปไหมอ่ะ เอาบ้านอยู่ตรงนี้เลยเหรอ ดีว่ะ
มันนอนด้วยกันหมดเลยวะล่ะ
เฮ้ยผมนึกไงเลยว่าผมนึกว่าสองกระโจมนะบอม ผมนึกว่าสองกระโจมติดกันนะ
อ๋อเปล่าผมเอาบ้าน
ไม่ใช่ผมกับแบงค์อะ
อ๋อเอาจริงๆ กระจงห่างกันอีกเหรอ
นอนด้วยกันนี่เฮีย
ตอนแล้ว ก็ก็เห็นนุ่นก็นุ่นบอกว่ากระโจนสี่คนไง
เฮีย เออ โอ้ยยังไงวะเนี่ย
เอามันแน่นเลยเหรอ
ไม่ใช่ผมทำอะไรไม่ได้
อ๋อ
ผมตดผมอะไร
No.
โอ้โหดูดูถือมาดู
หนูก็ถือไปถือ
ยังอีกช้า
ไปถือมาสรุปหนูก็ถืออยู่ดี
อันนี้ใช่ไหม
หนูก็ถือ
เอามามา
ไม่เป็นไรพี่
มามาเดี๋ยวเดี๋ยวน้ำหนักมานี่มานี่น้ำหนัก
พี่ถืออันนี้ เดี๋ยวแขนได้นี่
นี่อะไรอ่ะ ทางแสงแล้วเหรอ โหตรงบิววอมดีว่ะนะ
ของเรานี่ หอบเลยอะ
จริงๆมันค้างเลย
โกยเลยอ่ะ
แต่มันไม่มีตู้เย็นเนาะ
เขาบอกคือหนาวมันสิบโลสิบสิบกิโลเอ้ยอะไร สิบองศา
สิบ สิบกิโลวิ่ง
สิบกิโล
ก็คือหนาวสิบกิโล
นี่ไงห้องน้ำพี่
อืมที่ดอกไม้นี่สวยน่าลงไปถ่ายรูปดอกไอ้
ดอกกระเจียว
อืมกระเจี๊ยบเลยไหม ดอกทิวลิปไง ดาวเรืองดาวเรืองบอมดอกอะไรวะ
ไอ้ดอกไม้ ไม่รู้อ่ะต้องถาม ผมไม่รู้เรื่องนี้ว่ะ
ไม่เคยหรอก
หนูบอกให้
นี่บรรยากาศม่อนแจ่มเวลานี่กี่โมงนะสี่โมงปะ
สี่โมงสี่โมงดูแล้วดูของจริงแม้ด้วย
สี่โมง เช็ดได้เช็ดตีนได้ ให้ให้เพื่อนให้
รู้ป่ะจะเท้า
ตองไว้ในบ้านให้มันเรียบร้อยหน่อย
เราไม่ต้องใส่แมสไปใช่ปะสีไม่ต้อง
ผมไม่ใส่
บ้านเบิ้ลไม่ปิดเหรอ
ไปปิดดิประตูอะ
โอ้ว่าแต่ข้างล่างเออแค่แถวแถวบ้านเรานี่แหละแต่แค่อยากอยากได้
อ๋อแค่ตรงนี้ใช่ไหม อ๋อ โอเค
เฮียไม่หนาวไม่หนาวเป็นไงล่ะ
รูปรวมไง เนี่ยคนเริ่มเยอะแล้ว
หวาปะ
สามโมงนะสี่โมงเขาก็ขึ้นมานอนแล้ว
ตอนนี้เขาเพิ่งเข้าเช็คอินมา
ใหม่ๆก็อย่างเงี้ยโปรชั่น
ใช่ปะ โปรปะ
ก้อยเหมือนกันแหละ ทุกวันเลยพี่ต้องแบกของเอง
<laughs> เออหนูเห็นอยู่
ไม่แขนเจ็บอยู่
หนูเห็นอยู่ หนูเห็นอยู่
ฝนหรือหมอก
แบบว่าแบกอะทั้งถุงทั้งกระเป๋า
หมอกหมอก
รวมกันแหละ
ตาชีวิต
แบบว่าเหมือนแจ๋วเลยอะ
แจ๋วไงนี่แจ๋ว
เจ๋ง
นี่ไงหาดจุดจุดเนี้ยจุด
เจ๋ง
ตอนนี้หนูนั่งแอบกันพี่พี่นุ่นกับพี่ตองไม่เห็น
เนี้ยน่าจะ
ไม่ใช่แขนที่เจ็บไง
พวกหนูแอบอย่างนี้ เออหนูแอบกันแล้วแล้วพี่แบงก์ก็มาถ่าย
ก็เห็นพี่ถือของใช่ไหม
เออแล้วหนูก็ขำใหญ่
เฮ้ย อาจารย์บอมจะให้ถ่ายหน่อยเนี่ย
เดินมาอย่างเงี้ยน้อง
ก็พี่ตองเขาแขนเจ็บ กะว่า กะว่าจะถามบอกก่อนอุ้ยสั่นสั่น
เฮ้ย นี่บอกแล้วรถเราออกอย่างเงี้ย โอ้ไม่ซื้อกัน
เออ
ใช่ไหม
ไม่ใช่
มั่ว
บอมเครียดเลยหวยออกหวยไม่ถูกฮะ <laughs> เราเก็บอาการได้อะ โอ้ยดูหมอกดิบอมข้างหลังคุณอ่ะเฮ้ยตรงนี้สวยนะเนี่ยหมอกเนี่ย นี่เวลาแค่หกกี่โมงนะสี่โมงเหรอตรงไหนดีจาน
ไม่รู้ผม ครับผม
ไม่เมื่อกี้ที่เราเดินลงไปข้างล่างอ่ะมันเดินทะลุไป ไปไปได้ปะ
ที่มันมีต้นไม้อยู่ตรงไหนวะที่ เฮ้ยมันข้างล่างไม่เหรอที่ที่
มันนาอย่างนั้นอ่ะ
เออนี่ตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้ เฮ้ย มูวามมูวามแล้ว
พี่ถ้าเกิดมันมีตังค์เอาขวดไปขายได้
คุณเยี่ยมจริง
<laughs> คงต้องเก็บนั่นแหละ เฮ้ยนี่มันทางขึ้นเรานะ
ใช่ก็เดินเดินเล่นเดินเล่นไม่เป็นไรหรอกเดี๋ยวเขาเดิน
ก็ได้ก็ได้ก็ได้นะ ข่าวผมดีอยู่นั่นแหละ เฮ้ยรถมา อย่ากกิ้งลงไหมอัน เฮ้ยถ่ายรูปหน่อยถ่ายรูปหน่อยบอม เฮ้ยตรงนี้ดอกไม้สวยว่ะ
ดอกอะไรอ่ะ
ไม่รู้
ตอนลงก็อย่างเงี้ย
ขึ้นต้องวิ่งมา มาแบงค์นะ โอ้ยหนาว เมื่อกี้แบงค์ดูกี่องศานะ เฮ้ยผมยังไม่เท่าไหร่
ติดลบติดกัน
ไอ้ที่โทรศัพท์ดีวะ เฮ้ยมันมีทางลงที่มันมีต้นไม้ไม่ใช่เหรอ บอม มันมีทางลงที่เป็นต้นไม้เหรอ เฮ้ยไม่ใช่ตรงนี้แล้วอันนี้มันลงทางขึ้นมาแล้ว
มันอยู่ข้างล่าง
ใช่เหรอ โหดูหมอกเลย
ขายาวขายาวมาใส่นอน
ไอ้นี่ชื่อรีสอร์ทเลยนะ บ้านสายลม ที่ม่อนแจ่ม
อะไรไม่รู้ ถ่ายไปแบงค์มันยังจำได้ปะ
เฮ้ยมาเร็ว
อ๋อ
ทุ่งลาเวนเดอร์
แต่ชุดเราไม่
โอ้ยดูต้นไม้ดิมาดูต้นไม้ดิ เดี๋ยวก้อย
ชุดเรามันไม่ได้นะ
แบงค์มาดูนี่นี่
ชุดเรามันต้องแบบว่า
นี่มาดูต้นไม้นี่ก้อยมาดู
ต้องแบบ เป็นชุดที่ว่าพี่นุ่นไปซื้อที่ภูเก็ตอะ
นี่ เห็นยังก้อยเห็นยัง
พี่ไม่ได้เอาอะไรมาเลยชุดสวย
ก้อย เห็นยังนี่
ตอนแรกคิดว่าพี่นุ่นเห็นแล้วตอนแรกคิดว่าพี่นุ่น
นี่
ใส่ชุดนั้นมานะ
สวยสวยตรงนี้สวย โอ้
ๆพี่ว่าไม่บอกพี่แบงค์ว่าเอาชุดมาไม่งั้นพี่เอามาแล้วชุดอุ่น
คืออะไรวะ
เอ
ด้วย
อ
ชุดอะไรวะ
ที่ภูเก็ตตอนแรกหนูยังบอกว่าพี่แบงค์ว่าพี่นุ่นใส่ชุดกระโปรงมาพี่แบงค์บอกไม่ไม่หรอกใส่กางเกงสะดวก
เออ พี่บอกว่าพี่ใส่แค่คำนั้นพี่ไม่ใส่
หนาวอ่ะใช่ไหม
อันนั้นแค่ใส่รองแล้วนะ
ชุดอะไรวะ
อันนั้นใส่รองแล้วนะ ใส่เปลี่ยนรองแล้วก็ไม่ได้เปลี่ยน
ชุดโดเรมอนเหรอ
ใส่ใส่ไปกินข้าวต่อแล้วพี่เปลี่ยนชุดเลยไง
คืนแค่นั้น นั้นนั้นก็ไม่ได้ใส่เปลี่ยนคืนนะคือใส่แบบว่าใส่
แบงค์ดูเท่าไหร่ยี่สิบหกเหรอใช่เหรอ
อะไรนะ
รองเสร็จแล้ว
ยี่สิบหกองศาโอเค
ยี่สิบหกองศายี่สิบหกนู่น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 
ใส่ยาวไปเลย
หึ
ขาวจั๊วเลย
แต่พี่
ไอ้ต้นไม้อ่ะ
พี่คนนั้นใส่เสื้อสวยดูเวทมนต์
เฮ้ยยา โหถึงว่าบอมแม่งไวเฮีย
ใส่มีหมวกด้วยอันนั้นอ่ะ
บอมแม่งไวเรื่องนี้
นี่ไงพี่นุ่น นี่
คิดตังค์ด้วยเหรอ
เฮ้ยใช่เหรอ
เฮ้ยใครเอาตังค์เอาวะ
ยี่สิบบาท
ใช่เหรอ
คนละเหรอ
คนละยี่สิบบาท ค่าดูแลบำรุงรักษา
เออให้เขาหน่อยโหร้อยเดียว
ค่าบำรุงรักษา
ฮะ โอ้โหเดี๋ยวที่เลย อุ่นนะควยอุ่นนะเฮ้ยเฮีย
นี่ไงคะเช่าชุดค่ะพี่นุ่น
ลง ควยอุ่นวะเนี่ยบ้านเราคุณดูไว้อะเนี่ยบ้านเรา
ไอ้บ้านบ้าน
<laughs> เนี่ย
เนี่ยบ้านเรา
บอมเนี่ยบ้านผมบอมเนี่ย
บ้านผม
เนี่ย
เนี่ย
โดดเดียวเนี่ยแหละ
ตรงเนี้ยแหละ
โดดเดียวไม่เดียวได้นี่แหละ
เฮ้ยฝั่งนู้นก็เฟี้ยวว่ะม่อนเลยวะเนี่ย
ให้กล้องบอมเนี่ย
หน้าเหมือนคนโดนผีหลอก
<laughs> บอมถ่ายมาเลยดิเนี่ย ถ่ายกับต้นดอกไม้เนี่ย
ถ่ายไม่มีความสวยเลย
มาเสียงเขากล้องเขา เอามาโอเคให้บอมถ่ายอันนี้
ดงเนี่ย
ลงพญาเย็น
ถ่ายอยู่นี่แล้วนี่
โอ้ยเหี้ยคือกึกเลย
ถ่ายใกล้เลยเหรอ
เออ
โอ้ย
หน่อย
มีคนมาวางแก้วน้ำนี่เลย
ถ้าจะมาเขาบอกว่าม่อนม่อนนะ ม่อนม่อน
ตรงไหนคือไหนมันมอ
มอนมอนเนี่ยมอนมอน ตรงนี้มอนมอน
นี่ก็ดี
มีม่อนม่อนด้วย
นู่นก็ขึ้นไปสูงกว่า
โดเรมอน มอนมอน
เออเขาจะเดินหรือเปล่า
เออ บอกแล้วนะ
ไม่ได้เหรอ
รูบา
ใคร ไปไหน
เสียงดัง
ไม่ใช่เขามี เห็นอยู่
นี่ดูคนที่ดูนี่คนที่ดูนี่บอกว่ามี
มีอะไร
มี
ไม่เขาทำนมมาใช่ไหม
ไม่ต้องไปยุ่งกับเขา
ตองตองถ่าย
ไม่ต้องพูด
ตองถ่ายนี้ที่นู่นหน่อยนะอย่างเงี้ย
มือถือใคร ยังไม่เห็นเลย
ต้องหาต้องหามุมมาแล้วกัน
เออเดี๋ยวก็ล้มโว้คุยแล้วคน ขาโบกเปียกเกินวะ อย่างนี้เราจะลงบ้านเราได้ไงเนี่ย
โยนเลยโยน
เฮ้ย
ดูถ่ายพี่ดิ ใช่เนี่ย
คุณอย่ายุ่งกับผม
ไอ้ภาพภาพนี้เท่มากเลย
แล้วมันเข้ากับสีเขียวมัน
ต้อง
เออไปไป
ทำให้สีขาวแล้วโดดเด่นแกดูฉันสิฉันโดดขนาดนี้
ปจังซี่
โอ้ สวยจริงว่ะ
ถ่ายก้อยเลย ผมก็พาเพื่อนมา
เออเออ
วันนี้ผมผมก็ไม่มีอะไร
คุณชื่ออะไรก่อนนี่
ผมชื่อแบงค์ฮากาครับ ผมทำขายกาแฟโบราณอยู่ข้างล่างอำเภอเมือง
ครับ
แต่เพื่อนๆมาเยี่ยมผม ผมก็ มากับเพื่อนครับม่อนม่อนสายลมครับ ผมเล่นไปสองขวดแล้ว
เฮ้ยคุณพูดไม่หยุดเลยเนี่ยไอ้เหี้ย
น้ำแบบ
คล่องวะหรือวะ
ก็ตอนแรกผมก็ไม่ได้พูดอย่างเงี้ยครับ
ผมผมผม
ผมก็ยินดีครับ
ไม่ใช่ผมมึงอะลมพัด
อ๋อไอ้เหี้ย
ลม
ไอ้เหี้ย หัน เหี้ย เอ้ยเอ้ยยังไงยังไงต่อถึงไหนแล้วต่อไหมต่อไหม
นั่น
อืม
เห็นฟันเลยอ่ะ
อ้าวยิ้มเลยฟัน
ปรับปรับไม่ได้ปรับปรับแสงหน่อยเห็นนะฟันสีขาว
ผมควร บอกความรู้สึก
ฟันออกปาก
ยังไงกับ กล้องนี้ดีครับ ว่า
นี่คุณถามกล้องถามกูปะเนี่ย
มึงถามกูแล้วกัน อ้าวเธออย่าหลบสิอย่าหลบสิอย่าหลบสิ
เอามา โอ้ยปวดเยี่ยวว่ะ
ความรู้สึกความรู้สึกเธอลื่นเมื่อกี้เป็นไง
ขี่ควายกันครับไอ้ขี่คอนะครับผม
เดี๋ยวแป๊บนึงนะมีรถข้างหลังเดี๋ยวรถ
เออเจ๋ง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  แต่นานหน่อย
เธอทำขายดี
หนึ่ง สอง
พรีเวดดิ้งได้เจ้า ก็หมุดตูด
ไปเราขึ้นไป
ให้กินกรอบๆอุ้ยมือเลอะเลย
มี
กิ่งเลยนะกิ่งเลยนะ
เขานำเลย
ขี่คอวิ่งขึ้นเลย
เดินไม่ดึงเขาเลยดิ วิ่งไประวัง วิ่งไป
ไปขึ้นไป
วิ่งไป
หมูท้ารออยู่
ไปไปลุยหมดฮะเนี่ย
อืม เดี๋ยวไป บรรยากาศยามเช้าของ ม่อนแจ่ม เรากระติกด้วยเหรอ
เอาไปดิของเราอะ
<laughs>
บอกหายแล้ว
เดี๋ยวมันก็มาอีกกัน ไปเลย ไอ้เหี้ยผมก็จะทิ้งกระติกเอางี้ กำลังขึ้นไปกินข้าวต้มตอนเช้าของ ที่พัก หนาวจริงเลย โอ้วิวนี้สวยว่ะ
คุณพร้อมกันหรือยัง
มึงอยากลุยหรือมึงหนาว
ผมอยากลุยต่อแล้วคุณพร้อมกันหรือยัง
วิ่งมาเลยลงเลย
โอ้โห
เฮ้ย คุณคิดไงกับ เมื่อคืนครับ
รีเทนเนอร์ ไม่ใช่ จัดให้สุดเลย แต่คุณน่าลงไปแต่ว่าตามล่าหารีเทนเนอร์คุณน่าถ่ายผมด้วย
โอ้โหจังหวะนั้น
ถ่ายดิถ่ายดิ
นี่บรรยากาศม่อนแจ่มครับยามเช้า เอวิวอะครับ นี่คุณโยกทำไมเนี่ย ไม่เอาไม่เอาผมทำเพื่อ
ไม่ดิ ไม่แต่